สวัสดีครับ คลิปนี้เดี๋ยวจะมาแชร์นะครับธุรกิจดาวรุ่งดาวร่วงในปีหน้านะครับ เพราะว่าวันนี้ก็ 30 แล้วนะครับ ปีหน้าก็น่าจะวัน 2 วันนี้ก็ เข้าสู่ปีใหม่แล้ว เรามาดูแนวโน้ม ธุรกิจดาวรุ่งดาวร่วงกันดีกว่านะครับ ว่าเราควรที่จะ ไปโฟกัสธุรกิจอะไรนะครับในช่วงนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะแชร์สกรีนให้ดูนะครับ ก็ มันมีเรียกว่ามีคน เขาสรุปมาให้แล้วนะครับ เราก็จะมา เล่าสู่กันฟังนะครับ แล้วก็ แชร์แนวทางแชร์ประสบการณ์นะครับ นะเขาบอกว่าธุรกิจดาวรุ่งดาวร่วงปี 64 นะครับ รู้ก่อนลงทุนนะครับ ก็ อย่างที่เรารู้กันว่าช่วงโควิดนะครับ work from home นะฮะเพราะฉะนั้นมาดูธุรกิจดาวรุ่งนิดนึง นะก็แน่นอนครับเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพความงาม แล้วก็พวกระบบออนไลน์นะครับซื้อขายออนไลน์ผ่าน e-commerce นะครับ แน่นอนนะครับยุคโควิด รุ่งแน่นอน นะครับ2กลุ่มธุรกิจแพลตฟอร์มนะครับที่ทำพวกคอนเทนต์นะครับยูทูบเบอร์นะครับการรีวิวสินค้าอะไรพวกนี้นะ นี่ก็ออนไลน์นะครับรุ่งนะครับ นะธุรกิจประกันภัยประกันชีวิตนะครับเครื่องมือแพทย์นะครับ อะไรที่เกี่ยวกับสุขภาพนะครับอย่างพวก โควิดบ้างแล้วก็พวกฝุ่น PM 2.5 บ้างนะครับ เทคโนโลยีการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับอาหารเครื่องดื่มอาหารเสริมธุรกิจด้านสุขภาพนะ ขนส่งโลจิสติกที่เราเคยสัมภาษณ์ไปนี่ก็ รุ่งเหมือนกันนะครับขนส่งโลจิสติกนะครับ สตรีทฟู้ด รีวิว นะครับการชำระเงินผ่านระบบเทคโนโลยีนะครับออนไลน์ที่เป็นฟินเทคนะครับ ธุรกิจพลังงานตู้หยอดเหรียญ ที่ปรึกษา นะครับก็ ดูแล้วมันก็น่าสนใจดีนะครับที่ เราจะทำ ออนไลน์เต็มรูปแบบก็คือในลักษณะที่เป็น แพลตฟอร์มนะครับเราก็จริงๆไทยแองเจิลเนี่ยเราทำแพลตฟอร์มไม่นานแล้วนะครับ นะแต่ว่า เราก็ไปลงทุนในธุรกิจหลักเราก็คือโรงไฟฟ้านะครับพัฒนาโรงไฟฟ้า consult design EPCF นะครับในเรื่องของโรงไฟฟ้านะครับธุรกิจหลักเรา คราวนี้พอมาเจอภาวะวิกฤตโควิดนะครับเราก็ต้องมาปรับกลยุทธ์ที่จะมาโฟกัส ในเรื่องของแพลตฟอร์มเพิ่มมากขึ้น เราก็จะ ตอนนี้เราก็พัฒนาแพลตฟอร์ม รองรับได้หลายภาษานะครับภาษาจีนภาษาอังกฤษภาษา ไทยนะครับ แพลตฟอร์มเราก็รองรับได้หลายภาษาแล้วก็ นักธุรกิจก็สามารถที่จะมาโพสต์ประกาศฟรีได้นะครับ ในแพลตฟอร์มเรานะ ประกาศฟรีนะครับหาผู้ร่วมทุนประกาศหา ทีมงานอะไรต่างๆนานานะครับมาโพสต์ประกาศฟรีได้นะครับ ประกาศฟรีได้ แล้วก็เราจะทำรายการที่เรียกว่าจับคู่ธุรกิจนะครับจะเป็นรายการออนไลน์นะครับเป็นรายการออนไลน์ ลงในช่อง YouTube นะครับ นะตรงนี้เราก็จะเน้น ปีนี้ก็จะเน้นนะครับเนื่องจากว่า โควิดระบาด work from home นะครับ จะเป็นรายการสัมภาษณ์นักธุรกิจนะครับใน ลงช่อง YouTube เรานะครับ นะก็จะมีการ สัมมนาออนไลน์นะครับผ่านห้องประชุม Zoom นะครับเราก็จะ เป็น consult ออนไลน์ให้นะครับ นะ ธุรกิจโรงไฟฟ้าเราก็ทำนะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ design survey consult feasibility study นะครับ Construction EPC นะครับแล้วก็ทำ Turnkey โรงไฟฟ้าในอาเซียนนะครับ Funding เราก็ทำนะครับต่างประเทศคู่ค้ากับจีนนะครับจับคู่กับจีนนะ สำหรับ VIP Member ปีนี้เราก็จะโฟกัสนะครับแชร์ความรู้ประสบการณ์แลกเปลี่ยน นะครับวงการธุรกิจเพื่อขยาย Connection นะครับ นะ Loan Funding ต่างประเทศเราก็มีบริการนะครับ ใครที่จะเป็นตัวแทนบริษัทก็ได้ค่าคอมมิชชั่นนะครับ หางานให้บริษัทก็ได้ค่าคอมมิชชั่นหาทุนให้บริษัทหา connect ให้บริษัทก็ได้ connection นะก็ลองเข้ามาดูแพลตฟอร์ม thaiangelinvestor.com นะครับซึ่งเราเป็น แพลตฟอร์มออนไลน์นะครับ ที่รองรับ งานในเรื่องของการ ทำออนไลน์อยู่แล้วนะครับ เพียงแค่ว่าก่อนหน้านี้เราไม่ได้ไปโฟกัสมันมากนะครับเนื่องจากว่าเรามีโครงการที่ต่างประเทศ แต่พอช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับเราก็ต้องมาโฟกัสแพลตฟอร์มออนไลน์เพิ่มมากขึ้น นะก็ จะมีธุรกิจหลากหลายในแพลตฟอร์มเรานะครับก็ลอง เข้ามาศึกษาเรียนรู้ดูนะครับ สนใจธุรกิจไหนก็ ประชุม Zoom ออนไลน์นะครับช่วงนี้ นะทำ ส่วนไหนที่เราปรับตัวทำได้เราก็ทำไปนะครับตาม ภาวะ ปัจจุบันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะพบกันเรื่อยๆในช่อง YouTube นะครับ เนื่องจากตอนนี้ เป็นช่วงที่เรียกว่า work from home แล้ว ก็ต้อง มาออนไลน์เต็มรูปแบบนะครับกับ thaiangelinvestor.com นะครับ โอเค สวัสดีครับทุกท่าน เดี๋ยวพบกันในคลิป ต่อๆไปก็จะมาแชร์ ความรู้บ้างแชร์สาระบ้าง พูดคุยแลกเปลี่ยนกันไปนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ โอเคครับ สวัสดีครับ